โอเคนะครับผมก็ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาละหัวในดี FC อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับ ซึ่ง คนนี้เขาก็ส่งรหัสมาก็เป็นรหัสที่มีค่าหัว 10M นะครับผมซึ่งก็ข้างในนี้ก็มีคนเป็นเพื่อนเขาอยู่นะ อาจจะคายหมดเลย <laughs> โอเคและนี่ก็เป็นเงินม่วงของเขาที่เขามีครับมี 9,000 นะแล้วก็ stat ก็เป็นสายดาบเป็นคนถือว่าดีนะ ได้เล่นประตูสายดาบในดาบดูโอคาตนะเอ้ยเคิร์ด สองดาบ ซึ่งก็เป็นดาบเดียวที่เขาตีบวกนะผมติดดาวนะเอามาล่าเนี่ยน่าจะดีสุดแล้วมั้ง
Okay.
เพราะเป็นดาบที่มี damage อยู่และนี่ครับผมก็เป็นส่วนของผลที่เขามีนะครับ ก็จะมีเป็นผล control โมจิ พาวกาเวตี้ตามทุกคนเห็นเลยนะครับ ก็เก็บไว้ผลเดียวนะครับผม ผลทาวอนว่าไม่น่ามีนะ เดี๋ยวผมไม่มีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมล่าได้หมดเลยนะขอให้เป็นผลประตูผลมันเล่นง่ายๆพอ เรียบปะแล้วก็ไปเริ่มล่าเดี๋ยวครับเพื่อไม่การเสียเวลาเอ้ยลืมไปหนึ่ง ขออนุญาตของแต่งเป็นแว่นโดเหมือนเดิมครับ ส่วนพวงแหวนก็ บวกดาบกับ defense นิดหน่อยปะ ยังไม่รู้ไหมครับหลังยัดกันอยู่ใช่ไหมครับ ว้ายนี่เรากำลังจะโดนลุมอย่างนั้นเลย ช่างน่าทึ่งจริงๆ โอ้ โย่ เจ็บหนึ่ง เจ็บถือว่าห้องนี้จะโลนะครับคนหนึ่งนู่น ตายสวย โดนได้หนึ่งยังดี เรียบร้อยอีกหนึ่ง เรียบร้อยอีกหนึ่ง ป๊ะ อุ้ยตายหมดเลย โอเค <laughs> ซึ่งผมไม่รู้กันนะว่าเพื่อนเขาเป็นอะไรหรือเปล่าอาจจะเป็นกิลด์เดินได้นะครับไม่รู้ว่าฆ่าหมดอ่ะ อ้าวอุตส่าห์ไม่ตีหน้าเห็นเป็นเพื่อนในเกมโดนกู อ้าวมึงก็มาดิมึงไม่รู้ว่าใครอยู่ในดีเนี่ย เห็นเป็นเพื่อนในเกม Amazing จริงๆฆ่ากูเฉยเอา อะไรวะเฮียถึงกูเป็นเพื่อนในเกมกูต้องห้ามฆ่าว่างั้นเถอะ มาดิ ไว้หมดอ่ะกูสอนเชิงให้ด้วย สปีดเจ๋งเนี่ยเว้ย มาดิ อุ้ยตัดเคนวะ แม่ นะครับได้อยู่ในประตูตัวเองก่อนแล้วกันเพราะโดนตัวตะกี้ตอดเกือบตายมานะ อุ้ยเกือบว่ะอย่าดึงดาบกาเวตี้แน่เลย เกือบ พยายามไม่ดิ้นเยอะเลยนะครับเรามาใกล้ๆนะเพราะเสีย stamina ฟรี ฟุบ เอาว่ะ 22M มาวะ เปิดเผาเลย เอาดีเฮีย ตอนนี้เปิดไม่ได้นะหลอดเผาผมมันบั๊กนะนวล อุ้ย เก่งมากเพื่อนมึงก็โดนตัวตะกี้ตอดเฉยๆแล้วบวกกับมึงเปิดเผากันนั่นแหละ ลุงนี้น่าจะยัดเผาเลยนะแม่ง สามไม่ตีแล้วมึงทำไม ฮะ ผมโคตรเกลียดเลยเวลาหลอดเผามันบั๊กเนี่ยแบบหลอดเผามันเต็มแล้วแต่กดเปิดไม่ได้อะ เกมแม่งอย่างมึนอะมาทำอะไรมันไม่รู้ ไปเพื่อน มาเดี๋ยวตามหายตัวที่มันตอดผมตะกี้จะ ไป ทำไรอะเพื่อนเฮ้ย มันรัดตัวผมแล้วติดเป็นคอมแบทนี่หว่า อุ้ยของหวานเรียบร้อย 22M โดนเมื่อวาร์ปแล้วตอนนี้ผมอยู่นอก safe พอดีนะครับตายเลย เว้ยมันก็หนีจังเลย ตัวหลังผมมันเปิดเผาอยู่นะครับผมเลยยื้อ เผาจมขึ้นมานี่มา อุ้ยลูกพี่มา ผมไม่ฆ่ามันนะครับ ผมเก็บไว้ฆ่าตัวขี้หนีนี่ก่อนดีกว่า ตอดถูกไปมึงตอดกูมี damage หรือเปล่า เจ็บเด้ พลาดได้ไงวะไม่โดนเฉยเลย ไป ออกมาเพื่อนๆเห็นมึงตอดรีไว้ ไปแค่นั้นแหละ โอเคนะครับข้างบนก็มีคนสู้กันอยู่นะครับก็ มีกาเวเต้ ข้างบนนั้นอะไรไม่รู้นะครับแต่ดาบมังกรว้าว อุ้ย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 เกือบซวยนะผมมียันคิสเนะด้วยถือว่าเจ๋งนะครับเซิร์ฟนี้เพราะมันนวลอยู่แล้วที่ผมเปิดแท็บไปก็มี 20M up นะแต่ผมเข้าหัว 10M ก็ น่าจะมีคนเล็งผมเยอะอยู่เพราะ buff เข้าหัวน้อยยิ่งตายง่าย ทุกคนแลผ่านหน้าไหมครับโคตรน่ากลัวแค่ผมไปหาคนหนึ่งๆก่อนนะครับเอาไว้เก็บหลอด V4 นะมีคนเปิด V4 อยู่ ใช่ไหมใช่ไหมโอ้โหว้าว2 skill เลยปะ คนที่เข้าเกมมาใหม่ๆตัวมันจะเรืองแสงนะถ้ามันตัวเรืองแสงนะมันเปิด V4 อยู่นะครับ เห็นปะ มันจะไม่เห็นเอฟเฟกต์นะ มีข้อดีตรงนี้เข้ามาใหม่ๆจะไม่ติด debuff กูนให้กูนมันเอา debuff นี่มา slow ถอยขึ้นฟ้าก่อนอยู่บนพื้นไม่ได้เจอดาบนี้ ฮ่าฮ่า นี่แหละคือแผน my friend เอ๋ย เอ้า ออกไปหมดเลยอะไม่ได้ออกหมดนะ คนหายไปไหนหมดวะ ประยัดกันตรงนู้นเหรอ ขอดูดีหน่อยไม่เห็นนะ ไม่น่านะครับ ปึ๊บเปิดเผา buff damage นิดหน่อยนะครับ ประยัดกันตรงนู้นจริงเหรอ ขออนุญาตไปเช็คนะครับผม Dark Arena ขออนุญาตแจมว้าว ผีหลอก โอ้ นี่ใครซวย ทำไรเพื่อนอยู่นี่เพื่อนโอ้ยโดนหมัดเลย อุ้ยอุ้ยติด debuff no debuff มันจริงๆเลยนะครับผมลดกับเนี่ยลด speed เนี่ยโคตรโคตรโหดอะ ระเบิดระเบ้อเลย แล้วก็เจอ3ดาวก็ไม่เรื่องปกติครับไปบวกกับเผ่ามังกรนั่นมัน combo อัดทีละยับแต่ไม่ให้เปิดเคนเลย ไหมเพื่อนออกมาใหม่เปล่าวุ้ยเอาว่ะเฮีย โอ้โหโอ้โห ทำไมตัวมัน แข็งงี้วะน่ะ โอ้ เอาลืมเปิดเคนอุ้ยทำไมตัวมันแข็งงี้วะเพื่อน มันทำไงไว้ตัวมันแข็งงั้นวะน่ะเสีย2รอบละไม่ได้ละ พลาดนิดหน่อยนะครับ บวกกับดูของมันมีแต่ไฮบริดทั้งนั้นเลยเว้ย เป็นแบบอันนี้ strong grip อะ damage แรงตามหมัดอะ เออเคนก็จะหมดไปสู้กับคิสเนตตรงนั้นเอง ไปไหนละ กำลังอึ้งกับตัวมันอยู่นะครับตัวมันแข็งโป๊กเลยมันทำไงวะน่ะ อือหือ โป๊ะ bye bye เดี๋ยวดูมันทำไงตัวมันแข็งกันวะน่ะฮะผมขออนุญาตเช็คหน่อยดิ มันก็โทรว่าต้าปกตินะเว้ยทำไมตัวมันแข็งวะมันเป็นลงอะไรไปเนี่ย มันจะเป็นลงอะไรสักอย่างหนึ่งนะทำให้ตัวมันเดินแข็งๆนะดูตัวมัน ไม่แข็งโป๊กเลย โอเคนั่นนะผมมันก็ ว่าเป็นเซตที่ผมแนะนำนะทุกคน นะนี่นะเขาบอกว่า ID ไม่ค่อยตึงนะครับผมก็ยังพอตึงนะครับเนื่องจากมี2ดาบกับหมัดกูนนะครับแล้วก็เผากูนแล้วก็ portal ทำให้มัน combo ติดต่อเรื่อยๆนะทุกคน ของแต่งกับ stat ก็เกี่ยวนิดนึงนะครับเขามีแหวนก็พอได้นะสำหรับคนที่ไม่ค่อยเล่น ซึ่งนั่นแหละ เราเซตง่ายๆนะครับผู้เล่นใหม่ก็ตามที่ผมล่าคลิปนี้เลยนะทุกคนนะครับใครยังเอาไปล่าดูนะ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนนี่มีประมาณนี้นะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย